ตอแหลนิดๆชมว่าสวยบ่อยๆใส่ชุดนี้ดูเข้ากับเธอจังลุยกันต่อไปโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะครูตี๋จะบอกอย่างนี้นะ ผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะเขาบางทีเขาไม่รู้ตัวนะถ้าใครฟังอยู่ก็เก็ตคือ อ่า ผู้หญิงส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบผู้ชายที่พูดตรงไปตรงมา มันแล้วคนที่ไม่เข้าใจกูก็จะปากหมาใส่ผู้หญิงพูดตรงเกินไปคิดอะไรกูพูดออกไปอย่างนั้นจีบผู้หญิงไม่ติด ฟังให้ดีนะ ผู้หญิง ส่วนใหญ่แม้แต่คำโกหกรู้ทั้งรู้กูเห็นเลยว่ามึงโกหกกูผู้หญิงก็พร้อมจะเชื่อ บางครั้งผู้หญิงชอบคำโกหกซะมากกว่าอีกเก็ตตรงนี้นะก็ทีนี้ไปตอบ บางทีเรามองมองแบบเออเออมันก็จะดูอย่างนี้เฮ้ยแต่จริงๆมันเป็นกุศโลบายที่ทำให้อ่าไนซ์กายหรือพวกซิมอ่ะแข่งกับ ไอ้ระดับบนๆไม่ได้หรือเปล่าคืออะไร ตอแหลนิดๆชมว่าสวยบ่อยๆเอ๊ะเฮียกูจะดูเหมือนเลียผู้หญิงไหมวะกูจะดูเหมือนไล่ตามผู้หญิงวะไม่ใช่ กูโกหกกูก็เห็นว่า กูไม่รู้จะชมอะไรไอ้เฮียใส่ชุดสวยโอ้ ใส่ชุดสวยนะรสนิยมไอ้รสนิยมดีจังเลยโอ้นี่แต่งตัวอย่างนี้จะต้องเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้แน่ๆเลยหูดูออร่าสุดๆกูว่าชมโกหกไปอย่างนั้นน่ะกูว่าตอแหลใส่ไปอย่างนั้นน่ะแต่กูตอแหลแล้วได้ฟันผู้หญิงเอาปะล่ะ เฮ้ยแต่มันต่างกันนะระหว่างที่ ชมเอาใจผู้หญิงจากคุณค่าต่ำไนซ์กายไล่ตาม กับการที่เราไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแต่กูชมแบบโกหกไปกูเห็นผู้หญิงสักคนนึงก็แบบ เออ แต่งตัวอย่างนี้นะเอ้ยสวยสวยมากเลยอืมวันนี้ผิวดูผ่องมากผู้หญิงชอบแล้วไหม ชอบไปต่อเซ็กได้ไหมได้มันต่างกันนะ ต้องเอา level is law บนช่องไปจับด้วยเลเวลเราสูงกว่าไหมถ้าต่ำกว่ามันคือการเลียแข้งเลียขา แต่ถ้าสูงกว่ามันคือการที่เรา อ่อนน้อม ก้มลงไปหาเธอเธอก็จะกินเราง่ายขึ้น get ตรงนี้นะกินเบ็ดเนาะโอเคก็สำหรับผู้ชายทั้งหลายแหล่เนาะผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่อ่าก็ที่ฟังครูตี๋ติดตามครูตี๋นะเราห้ามปากหมานะเว้ยยกเว้นแบบเราคุยกันในช่องแบบว่าศิษย์อาจารย์หรือเพื่อนๆในวงการเดียวกันเราเราคุยกันแบบชายแท้หญิงแท้แต่ถ้าเกิดแบบว่า เราจะไปคุยกับผู้หญิงอ่ะหรือเป็นผู้หญิงจะไปคุยกับผู้ชายอุ้ยหล่อจังเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยห้ามชมหล่อเฮ้ยเอ้ยไม่รู้ช่างแม่งชมอย่างอื่นไปประจบแม่งสักหน่อยนึงอ่ะ เป็นผู้ชายจะคุยกับผู้หญิงไปเชี่ยหน้ามันสิวขึ้นว่ะไม่สวยแต่อุ้ยสิวขึ้นก็น่ารักเออใส่แบบนี้ไปเลยเข้าใจไหม ชมแบบ ใส่ความประจบเข้าไปนิดนิดนึงนะโอเคให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้ว อ่า ครูตี๋แยกให้นะ ให้เขารู้สึกอยู่กับเราแล้วภูมิใจยกอีโก้เขาได้แต่คืออย่างนี้ อย่าชมมากเกินไปเพราะมันจะกลายเป็น เหมือนไล่ตาม และทำให้เขาอาจจะเหลิงได้ ในด้านการจับคู่นะ ส่วนบอกไอตอนที่สองก็คือ แยกกันนะ ชม เพื่อไล่ตามให้เขาสนใจเราเพราะว่าเราทำความดี อันนี้ผิดคุณค่าต่ำ แต่ชมเพราะว่ากูโกหก กูแค่ปากหมากระล่อนปิ้นป้อนแล้วก็ปลาไหลไปเรื่อยเหมือนพวกคาสโนวาเหมือนพวก bad boy Play Boy ที่มันทำกันมันปากหวานอะไรพวกนี้ แล้วมันเวลสูงกว่าผู้หญิงไหม ใช่มันพัฒนาตัวเองมาเวลสูงแล้ว แล้วก็มาชมอ่ะถ้าฝั่งไหนในฝั่งของผู้หญิง ผู้หญิงที่หลอกผู้ชายหลอกเงินได้เยอะๆหรือได้ทรัพยากรเยอะๆหรืออะไรไม่รู้แต่แล้วแต่หรือจะได้ผู้ชายหลอกก็แล้วแต่ ตัวเองก็สวยมีตัวเลือกถูกปะ แล้วถึงจะไปบอกว่าโอ้เออมีวินัยนะเออนู่นนี่นั่น ชมด้านสิ่งอื่นไปที่ไม่ได้ชมตรงๆนะมันมีคุณค่าสูงอยู่ถ้าผู้ชายหุ่นดีอย่าไปชมหุ่นดีถ้าผู้ชายหล่อมึงอย่าไปชมหล่อมาชมด้านอื่นอ่ะถ้าในด้านผู้หญิง ผู้หญิงสวยมึงอย่าไปชมสวยอ่าผู้หญิงแต่งตัวสวยอันนี้ชมเรื่องการเลือกสีได้เออวันนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยนะอืมเทสดีนะเราเนี่ยอ่าว่ากันไป ฟังให้ดี ทั้งหญิงทั้งชาย ไม่ว่าเขาตั้งใจโชว์อะไรตัวเองออกมาห้ามชมสิ่งนั้น มันคุณค่าต่ำให้ชมสิ่งที่มันมองไม่เห็น และเขาซ่อนมันอยู่หาให้เจอแล้วชมตรงนั้นเขาจะรู้สึกว่าโอ้ยเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ จำไว้นะผู้ชายโชว์กล้ามแล้วผู้หญิงไปชมกล้ามเขาก็จะบอกเฮ้ยกูก็โดนชมมาอย่างเงี้ยร้อยร้อยทีแล้วกูเบื่อผู้ชายหล่อชมหล่อโอ้ย ผู้หญิงสวยไปชมสวยกูเบื่อผู้หญิงหุ่นดีอู้ชมหุ่นดีเบื่อ แต่เปลี่ยนใหม่เป็นชมด้านอื่นหน้าที่การงาน อะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้ตั้งใจโชว์เราแล้วหามุมนั้นให้เจอ เขาจะรู้สึกว่าอืม ชมแตกต่างเนี่ยมันมันต่างจากคนอื่นเลยเนาะ เก็ตตรงนี้นะแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่เยอะจนเกินไปถ้าไม่รู้จะทำอะไร กูนิ่งๆชิวๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะอยู่ภายใต้ความเข้มแข็งไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะหลักการอะนิ่งสยบเคลื่อนไหวสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับฟังวนซ้ำๆนะเว้ยเพราะว่ามันซับซ้อนทบกัน สองสาม ทีลุยกันต่อ